สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช่างพงปืนยิงปลาผายิงหนูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวปืนหนังสติ๊กมาดูชัดๆนะครับ ตัวนี้ปืนหนังสติ๊ก แบบสไลด์นะครับ ตัวนี้8แรงดึงเนาะตัวนี้จะเป็นท้ายไม้สักนะครับทำสีดำ ตัวนี้รุ่น NT6 ตัวสีไม้ NT7 นะครับผม ต่างกันแค่ทำสีกับไม่ทำสีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,399 บาท ราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม 1,399 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นระบบไกถ่างนะครับ เป็นไกสแตนเลสนะครับ ไม่ใช่ไกอลูมิเนียมนะ ตัวนี้ไกสแตนเลสระบบไกถ่าง การใช้งานนะครับลูกค้าบางท่านที่ซื้อระบบไกถ่างไปละ ลูกค้าบอกเหนี่ยวไกแล้วมันไม่ถ่างนะครับ ที่จริงนะครับ ตัวนี้คือเวลามันถ่างมันต้องมีอะไรแรงดึงนะครับ มันถึงจะถ่างนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราไปเหนี่ยวไกเฉยๆอย่างนี้มันไม่ทำงานนะครับ ผม เห็นเนาะชัดเจนเนาะตัวนี้นะครับนี่ วิธีการใส่ลูกเหมือนกันนะครับ บางท่านเอาไปใส่อย่างนี้มันไม่ทำงานนะครับ ผมนี่ งานใช้งานนะครับ โอเคในลูกอ๋อลืมบอกนะครับ ช่องทางการติดต่อผมขึ้นให้ตรงหน้าจอนี่เลยนะครับ เบอร์โทร 0964033945 นะครับ ID Line 1นะครับ PONG แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร 0964033945 ส่วน Line 2ก็ PONG 6383 นะครับ Line 1บางท่านก็เพิ่มได้ บางท่านก็เพิ่มไม่ได้นะครับ ถ้าเพิ่มได้1ไม่ได้ก็เพิ่มไป Line 2แล้วกันเนาะ ส่วนเพจก็ช่างพงปืนยิงปลาผายิงหนูนะครับ Facebook ก็ PONG นะครับ ตามด้วยไอ้ PONG แล้วก็ WONG SORN นะครับ นะครับ ดูการใช้งานชัดๆเลยนะครับ หลายท่านใช้งานไม่เป็นเนาะ นี่การใช้งานระบบไกถ่างนะครับ ถ้าท่านใช้เป็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่บางท่านไม่เป็นจริงๆนะครับ ใส่ลูกตรงนี้นะครับ นี่ลูกใส่ตรงหนังนี้แบบนี้เลยนะครับ ใส่ตรงกึ่งกลาง แล้วเราค่อยสวมเข้าไปในอย่างนี้นะครับ นี่สวมแบบนี้นะครับ นี่สวมเข้าไปอย่างนี้ ลูกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เวลาใช้งานใช้เท้าเหยียบเลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ส่วน ปืนหนังสติ๊กนะครับ เรื่องความแม่นยำอยู่ที่การฝึกฝนของ คนใช้นะครับ แล้วก็ความชำนาญในการใช้งานนะครับ เพราะมันไม่ได้วิ่งตามลำกล้อง มันยิงค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ หรือชอบให้โกหกขายของโอ้โคตรแม่นนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่จริง มันยิงค่อนข้างยากนะครับ ผมต้องไปฝึกฝนนิดนึงนะครับ อย่างนี้ผมไม่ยิงไม่ไกลนะครับ ยิงให้ดูว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่เรื่องความแม่นยำก็ นะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ เนี่ยเข้างี้นะครับ ใช้งาน เอาลูกใส่แบบนี้ ถ้าต้องการแรงกว่านี้ก็เพิ่มแรงดึงนะครับ แต่ไกก็จะแข็งขึ้นนะครับ เนี่ยใส่อย่างนี้เลยนะครับ ชัดเจนเนาะ ใส่อย่างนี้ นะครับผม ตรงนี้ครับ นะครับความแรงก็เหลือเฟือนะครับ แต่เรื่องความแม่นยำก็อยู่ที่ฝีมือคนยิงนะครับ เน้นย้ำนะครับว่ารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคมาดูอีกทีครับราคาเนาะ 1,399 บาทตัวนี้ NT6 นะครับเป็นท้ายสีดำ NT7 ท้ายสีไม้นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนตัวท้ายยาวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกวันใหม่นะครับพอดีวันนี้เวลาน้อยเนาะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม